เป็นข้อความของอับราฮัม ลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีอเมริกา เป็นจดหมายที่อับราฮัม ลินคอล์นเนี่ยเขาเขียนถึงครูของลูกชาย ไม่งงเนาะ เขียนถึงครูของลูกชาย ส่งลูกชายไปเรียน แล้วก็เลยส่งจดหมายไปหาครูนะคะ เขาบอกว่า ตามนี้นะที่ถูกแปลมาว่า เขาจะต้องเรียนรู้ ผมทราบว่า ใช่ว่าทุกคนจะเป็นธรรม ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนจริง แต่สอนเขาด้วยเถิดว่า ในหมู่คนเลวยังมีวีรบุรุษ ในหมู่นักการเมืองฉ้อฉลยังมีผู้นำที่อุทิศตน สอนเขาว่าในหมู่ศัตรูนั้นจะยังมีมิตร นำพาเขาออกห่างจากความริษยา หากท่านทำได้ สอนเขาถึงเคล็ดลับของการหัวเราะเบาๆ ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้แต่เยาว์ว่าการถูกรังแกนั้นเป็นสิ่งที่แก้ได้ง่ายที่สุด หากท่านทำได้ สอนเขาถึงความอัศจรรย์ของหนังสือ แต่ให้เวลาเงียบสงบแก่เขาด้วย เพื่อครุ่นคิดถึงความลี้ลับอันนิรันดร์ของนกในท้องฟ้า ผึ้งกลางแสงแดด <coughs> และดอกไม้บนเนินเขาเขียว ในโรงเรียนสอนเขาว่าการสอบตกนั้นมีเกียรติยิ่งกว่าการโกงมาก สอนเขาให้มีความเชื่อในความคิดของตนเอง แม้ทุกคนจะบอกเขาว่ามันผิด สอนให้เขาสุภาพต่อสุภาพชน แข็งกร้าวต่อผู้ระราน ขอให้ท่านช่วยสร้างพลังแก่ลูกชายผม ที่จะไม่วิ่งกรูตามฝูงชน เมื่อทุกคนแห่ตามกันไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สอนให้เขาฟังทุกคน แต่สอนให้เขากลั่นกรองทุกสิ่งที่ได้ฟัง ด้วยตาข่ายแห่งความจริง แล้วหยิบเอาเพียงสิ่งดีๆที่ถูกร่อนแล้ว สอนเขาด้วยถ้าท่านทำได้ ว่าจะหัวเราะอย่างไรเมื่อโศกเศร้า แม่ เหมือนมนุษย์มงคลเลย ยิ้มได้เมื่อภัยมานะคะ สอนเขาด้วยถ้าท่านทำได้ ว่าจะหัวเราะอย่างไรเมื่อโศกเศร้า สอนเขาว่าอย่าได้อายที่จะหลั่งน้ำตา สอนเขาว่าอย่าใส่ใจคนชอบหยัน และพึงระวังความหวานที่มากเกินไป สอนเขาให้ขายกล้ามเนื้อและสมองแก่ผู้ให้ราคาสูงสุด แต่อย่าได้ติดป้ายราคาที่หัวใจและวิญญาณตน สอนให้เขาปิดหูต่อฝูงชนที่เอะอะเอตโร และยืนหยัดสู้ถ้าเขาคิดว่าตัวเองถูก สอนเขาอย่างอ่อนโยนแต่อย่ากกกอดเขา เพราะมีเพียงการทดสอบจากเปลวไฟร้อนแรงเท่านั้น จึงจะได้เหล็กกล้าเนื้อดี ปล่อยให้เขามีความกล้าที่จะใจร้อนไม่อดทน ปล่อยให้เขามีความอดทนที่จะกล้า สอนเขาเสมอที่จะมีศรัทธาสูงส่งในตนเอง เพราะจากนั้นเขาจะมีศรัทธาสูงส่งต่อมนุษยชาติ อับราฮัม ลินคอล์นนะคะ ขอบคุณผู้แปลนะคะ คุณวิภาดากิติโกวิทค่ะ ปรินได้บทความนี้มาจากเพจคนบ้าหนังสือนะคะ Madman Books ค่ะ